คนที่ทำร้ายคุณ เขาจะได้รับกรรมเช่นใดนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ เขาจะได้รับกรรมนั้นอย่างแน่นอนค่ะ แต่ว่าตอนที่เขาได้รับทีแรกนั้นน่ะ เขาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เขาจะเจอรักใหม่ เจอคนใหม่ เจออะไรใหม่ๆค่ะ ใบที่สองนะคะ ไพ่ Judgment ค่ะ ไพ่เวรกรรม แล้วคนรักใหม่อะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ สิ่งนั้นแหละค่ะ จะตอบสนองเขาเกี่ยวกับกรรมเก่าที่เขาทำกับคุณ ทำให้เขาได้รับความชอกช้ำใจอย่างมากนะคะ สิ่งที่เขาทำทั้งหมดเนี่ยจะสะท้อนกลับไปหมดเลยค่ะ ใบต่อมานะคะ ใบที่สาม ไพ่ราชินีถือดาบนะคะ เขาจะมีความเครียดสูงนะคะ แล้วก็อดทนไปสักระยะหนึ่งแต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ต่อโชคชะตานะคะ มีวิบากกรรมซ้ำซ้อนเคราะห์กรรมกระหน่ำซ้ำเติม แทบสิ้นเนื้อประดาตัวหมดเงินไปมากนะคะ หมดเนื้อหมดตัว การงานก็เครียดถูกกดดันจากผู้หลักผู้ใหญ่และเพื่อนร่วมงาน ไม่มีความสุขความรักก็ผิดหวังค่ะ พบกับความล้มเหลวในชีวิตนะคะ ให้คุณนะคะแผ่เมตตาและอโหสิกรรมให้เขานะ กรวดน้ำให้เขามากๆค่ะนะคะ ถ้าคุณคิดว่านี่เป็นพลังงานของคุณ นี่เป็นคำทำนายของคุณที่มันเกี่ยวกับคนที่ทำร้ายคุณแล้ว แล้วก็ให้คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนายไปสู่ศัตรูของคุณนะคะ แล้วแชร์กระจายออกไปค่ะ กดติดตามอาจารย์ไว้ด้วยนะคะ ถ้าอยากเจอกันอีก ขอให้ทุกคนนะคะ พบแต่สิ่งดีๆ ร่ำรวยเงินทองนะคะ มีความสุขสมปรารถนาในทุกสิ่ง อายุยืนนานปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวงนะคะ ครอบครัวของคุณมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปค่ะ